สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รถแต่งรถคลาสสิกและข่าวสารวงการสองล้อแบบครบที่สุดถ้าคุณเป็นคนรักมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเด็ดขาดนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ Enduro ระดับตำนานที่หลายคนรอคอยกับ สองพันยี่สิบหก Suzuki RMX สองร้อยห้าสิบS รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความดิบความแรงและความทนทานในสไตล์ Suzuki แท้ๆรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสายลุยที่ต้องการรถที่พร้อมใช้งานทั้งทางฝุ่นทางดินและเส้นทางออฟโรดจริงจังตั้งแต่สตาร์ทเครื่องครั้งแรกคุณจะรู้สึกได้ถึงคาแรคเตอร์สปอร์ตที่ชัดเจนมาก ไฟหน้าทรงเดี่ยมสไตล์ Enduro fairing เรียบง่ายแต่แข็งแรง บังโคลนหน้าทรงสูงช่วยป้องกันโคลนได้ดี ชุดแฟริงและพลาสติกใช้วัสดุที่ยืดหยุ่นทนแรงกระแทกได้สูง สีกราฟิกใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกดุดันสปอร์ตและดูพรีเมียมกว่าเดิม เฟรมแบบเหล็กเสริมความแข็งแรงรองรับแรงบิดในสภาพทางวิบากได้อย่างมั่นคง น้ำหนักตัวรถถูก balance มาอย่างดีทำให้ควบคุมง่ายทั้งผู้ขี่มือใหม่และสายโปร ในส่วนของขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Suzuki RMX สองร้อยห้าสิบS มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดียว สี่ จังหวะขนาดประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่จัดจ้านตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบกลาง การตอบสนองคันเร่งไวขี่ปีนเขาลุยทรายหรือผ่านทางโคลนทำได้อย่างมั่นใจ ระบบหัวฉีดปรับปรุงใหม่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำ ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เสียงเครื่องแน่นหนักสไตล์ Enduro แท้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาดใหญ่ รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมด้านหลังเป็นโมโนโช้คแบบลิงก์ปรับตั้งค่าได้ ให้ความนุ่มแน่นและยึดเกาะพื้นผิวได้ดีแม้ในสภาพทางที่ขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลังให้พลังหยุดที่มั่นใจและควบคุมง่าย ยางวิบากดอกลึกช่วยเพิ่มการยึดเกาะทั้งทางดินทรายและหิน ตัวรถมีความสูงจากพื้นเหมาะกับการลุยจริง เบาะทรงเรียวยาวนั่งสบายและเคลื่อนไหวตัวได้คล่องเวลาเข้าโค้งหรือยืนขี่บนทางชัน แฮนด์บาร์กว้างให้การควบคุมที่มั่นคงในทุกจังหวะการขี่ หน้าปัดเป็นดิจิทัลแสดงข้อมูลจำเป็นครบทั้งความเร็วระยะทางและรอบเครื่อง ใช้งานง่ายและมองเห็นชัดแม้ในแสงแดดแรง จุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Suzuki RMX สองร้อยห้าสิบS คือความทนทานและความไว้ใจได้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบขี่ออฟโรดจริงจัง เข้าป่าลุยเขาขี่ทริปทางไกลในเส้นทางทุรกันดาร หรือใช้ฝึกทักษะการขี่วิบากรถรุ่นนี้ให้ฟีลลิ่งดิบแต่ควบคุมง่ายไม่โหดเกินไป ทำให้ขี่สนุกและปลอดภัยไปพร้อมกัน ในด้านความคุ้มค่ารุ่นนี้ถือว่าให้สเปคมาครบเมื่อเทียบกับราคาที่จับต้องได้ คาดว่าราคาในประเทศไทยสำหรับ สองพันยี่สิบหก Suzuki RMX สองร้อยห้าสิบ S จะอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับภาษีและอุปกรณ์มาตรฐานที่แต่ละดีลเลอร์จัดมา ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถ Enduro ระดับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ได้ทั้งสมรรถนะและความทนทานในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหารถวิบากที่ใช้งานได้จริงไม่เน้นแค่ความสวยแต่เน้นความแข็งแรงและความสนุกในการขี่ สองพันยี่สิบหก Suzuki RMX สองร้อยห้าสิบ S คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสายทริปสายลุยหรือสายฝึกฝนทักษะออฟโรดรุ่นนี้พร้อมพาคุณไปได้ทุกเส้นทางและทุกความท้าทาย สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor ของเราเพื่อรับข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ